วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในศึก volleyball เยาวชนหญิง U19 ชิงแชมป์โลกค่ะ รอบ 16 ทีมสุดท้ายเลย
ครับ
เป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติไทยของเรากับทีมชาติโปแลนด์ที่โอซีเอโครเอเชีย คือเป็นการเจอกันที่น่าสนใจมากนะคะ สไตล์ต่างกันสุดขั้วเลย
ใช่ครับ ไทยนี่จะมาแนวเอเชียเลย คือความเร็ว ความคล่องตัว ความหลากหลาย
ใช่ค่ะ ส่วนโปแลนด์นี่ก็สไตล์ยุโรปจ๋าๆเลย สูงใหญ่พลังตบหนัก แล้วนี่ยังเป็นรอบน็อกเอาท์ด้วย แพ้คือกลับบ้านเลย
ครับผม วันนี้เราก็จะมา กลั่นข้อมูลจากบทวิเคราะห์ต่างๆนะครับ ดูทั้งเส้นทาง สถิติ จุดแข็ง จุดอ่อน แล้วก็แท็กติกที่คาดว่าเขาจะใช้กัน เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ ไปเลย
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเริ่มที่ทีมไทยเราก่อนเลยนะคะเข้ารอบมาเป็นอันดับ 4 ของกลุ่ม A ชนะ 1 แพ้ 4 ดูสถิติแล้วอาจจะใจหายหน่อย
คือถ้าดูแค่ตัวเลขก็อาจจะใช่ครับ แต่ว่าเบื้องหลังเนี่ยมันมีเรื่องสำคัญซ่อนอยู่ คือเกมนัดสุดท้ายที่เราแพ้โครเอเชียเจ้าภาพไป 2-3 เซต
ๆอ๋อ นัดนั้น
ครับ การแพ้ 2-3 เนี่ยมันทำให้เราได้ 1 คะแนนสำคัญตามกติกา FIVB พอดีเป๊ะเลยครับคะแนนนี้แหละที่ทำให้เราแซงแคนาดากับอียิปต์เข้ารอบมาได้
เรียกว่าเป็นชัยชนะในความพ่ายแพ้เชิงแท็กติกเลยนะคะ แสดงถึงหัวใจนักสู้แล้วก็การวางแผนที่ดีของโค้ชเฝิงคุนด้วย อดีตมือเซตระดับโลกเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ เขาก็พยายามใส่ปรัชญาเรื่องความเร็ว ความไหลลื่นให้ทีมชุดนี้ เพื่อจะใช้สู้กับทีมที่รูปร่างสูงใหญ่กว่าเรา
ผู้เล่นเด่นๆของไทยชุดนี้มีใครบ้างคะ นอกจากน้องกาฟิลสุภาวดีพันวิไลที่สูง 185
ครับ ก็มีณัฐวรรณ ผาทอยสงในตำแหน่งบีหลัง แล้วก็ที่ฟอร์มเด่นมาก ๆ เลยคือตัวรับอิสระซิลิกันดาใจดี ตอนนี้รั้งอันดับ 2 Best Digger ของทัวร์นาเมนต์เลยนะครับ
โห ไม่ธรรมดาจริง ๆ ค่ะ ทีนี้มาดูทางโปแลนด์บ้าง อันนี้มาคนละเรื่องเลย
<laughs> คนละเรื่องเลยครับ โปแลนด์นี่คือแชมป์กลุ่ม C แบบไร้พ่าย ชนะ 5 นัดรวด
สุดยอดมาก
แล้วกลุ่ม C นี้คือโหดมากนะครับ ได้ชื่อว่าเป็น Group of Death เลย เพราะมีทั้งแชมป์เก่าสหรัฐอเมริกา รองแชมป์เก่าตุรกี แล้วก็แชมป์ยุโรป U18 อย่างบัลแกเรีย
โอ้โห การที่เขาผ่านทีมระดับนี้มาได้หมดแบบไม่แพ้ใครเลยนี่แสดงว่าแข็งแกร่งมากจริง ๆ นะคะ ทั้งร่างกายจิตใจคือนิ่งมากแบบเก๋าเกมเลย
ใช่ครับ ระบบทีมเขาก็ลงตัวมาก ๆ ผู้เล่นสำคัญก็มีนาตาชา ออนาช หัวเสาที่สูง 189 เซนติเมตรเนี่ยทำคะแนนติดท็อป 10 ของรายการอยู่ด้วย
ค่ะ
แล้วก็มีลิเลียนาวูเช็กอีกคน แล้วก็บีหลังโซเฟียพินเดอร์สกาที่ก็ฟอร์มดีมาก ๆ
ทีนี้พอมาดูเรื่องแท็กติกที่จะสู้กันล่ะคะ จุดชี้วัดสำคัญเลยก็น่าจะเป็นเกมบุก ไทยเราจะเจาะบล็อกสูงๆของโปแลนด์ได้ยังไง บทเรียนจากนัดเจอเยอรมนีก็มีอยู่
ใช่ครับ นัดนั้นเราโดนบล็อกเยอะมาก ดังนั้นเกมนี้หัวใจหลักจริง ๆ คือบอลแรกครับ บอลแรกต้องเข้าจุดต้องเป๊ะมาก
เพื่อให้มือเซตเล่นง่ายขึ้น
ๆ ถูกต้องครับ มือเซตจะได้มีทางเลือกในการจ่ายบอลเล่นบอลผสมได้หลากหลาย ทั้งบอลเร็ว บอลสั้น บอล3 เมตร หรือว่าเล่นสูตรต่างๆ เพื่อหลบหรือหนีบล็อกสูงๆของเขา
เข้าใจเลยค่ะ ถ้าบอลแรกไม่ดี โดนบังคับเล่นแต่บอลโครงสร้างยกสูงๆ ช้าๆ ก็เรียบร้อยเลยค่ะ เข้าทางบล็อกโปแลนด์พอดี
ใช่ครับ มันเหมือนส่งให้เขาตั้งกำแพงรอเลย
แล้วเกมบุกโปแลนด์ล่ะคะ ที่อาศัยความหนักความสูงของออนอยชกับพินเดอร์สกาไทยเราจะรับมือยังไงดี
ตรงนี้ก็ต้องใช้จุดเด่นของเราสู้ครับ คือเกมรับที่เหนียวแน่น ซึ่งน้องสิริกันดา ใจดี จะเป็นแกนหลัก ต้องพยายามยื้อแรลลี่ให้นานที่สุด
สร้างความกดดันให้เขาตีเสียเอง
ประมาณนั้นครับทำให้เขาอึดอัดตีเสียไปเอง ส่วนบล็อกเราอาจจะไม่ได้หวังแต้มโดยตรง แต่ต้องช่วยชะลอ ช่วยบังคับมุมตบ ให้แนวรับเราขุดง่ายขึ้น ต้องมีวินัยในระบบป้องกันมากๆครับ
การเสิร์ฟก็สำคัญนะคะ โปแลนด์คงเน้นเสิร์ฟหนักตัดบอลแรกเราแน่
แน่นอนครับ ส่วนเราก็คงต้องใช้ความหลากหลายเข้าสู้ เสิร์ฟทั้งแบบลอย แบบพุ่ง หรืออาจจะมีเสิร์ฟกระโดดบ้าง เพื่อปั่นป่วนเกมรับเขาเหมือนกัน
ๆ ปัจจัยเรื่องจิตวิทยาล่ะคะ มีผลไหม
มีแน่นอนครับ โปแลนด์มาในฐานะทีมเต็ง แบกความคาดหวังเยอะ ถ้าโดนเรากดดัน หรือเกิดชิงเซตไปได้ก่อน เขาก็อาจจะมีแกว่งได้
ค่ะ
ในขณะที่ไทยเราเล่นแบบทีมรองบอลไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว อาจจะเล่นได้ผ่อนคลายกว่า แล้วก็อาจจะพลิกสถานการณ์ได้เหมือนนัดเจอโครเอเชีย
ฟังดูทั้งหมดแล้วถ้าประเมินตามหน้าเสื่อ ตามข้อมูลต่างๆ โปแลนด์ก็ดูจะได้เปรียบกว่านะคะ ทั้งผลงาน ประสบการณ์ ความได้เปรียบทางร่างกาย หรือแม้แต่สไตล์การเล่น
เห็นด้วยครับ โอกาสชนะของโปแลนด์ดูจะเปิดกว้างกว่า แต่ก็ไม่ใช่ว่าไทยไม่มีโอกาสเลยนะครับ
ค่ะ
แต่ทางของเรามันยากกว่า คือต้องเล่นให้สมบูรณ์แบบจริง ๆ บอลแรกต้องดีมาก เกมรุกต้องหลากหลายสุดๆ เกมรับต้องเหนียวมากๆ ข้อผิดพลาดส่วนตัวต้องน้อยที่สุด แล้วก็ต้องอาศัยการแก้เกมของโค้ชเฝิงคุนด้วย อาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์
ถ้าให้ลองคาดการณ์ผลดูคิดว่าน่าจะออกมารูปแบบไหนคะ
จากข้อมูลทั้งหมดนะครับ ผมคิดว่ามีความเป็นไปได้ที่โปแลนด์จะชนะไป 3-1 เซต
คือไทยสู้ได้ดีชิงมาได้เซตหนึ่ง
ใช่ครับ คิดว่าสาวไทยสู้เต็มที่แน่ ๆ ด้วยหัวใจ ด้วยแท็กติก อาจจะชิงมาได้สักเซต แต่ว่าในระยะยาวเนี่ย ด้วยอาวุธที่หนักกว่าของโปแลนด์ ทั้งบุก ทั้งบล็อก ทั้งเสิร์ฟ เขาอาจจะคุมสถานการณ์ได้ดีกว่าในภาพรวม
สรุปก็คือ เป็นการวัดกันชัดๆ เลยระหว่างความเร็วกลยุทธ์ของไทย กับพลังความสูงของโปแลนด์ ซึ่งโปแลนด์ดูดีกว่า แต่เชื่อว่านักตบสาวไทยสู้ขาดใจแน่นอน
ครับผม
สุดท้ายนี้ค่ะ ก็มีประเด็นทิ้งท้ายให้เราได้คิดกันต่อนะคะว่านอกเหนือจากผลแพ้ชนะในแมตช์นี้แล้วเนี่ย การที่ทีมไทยต้องปรับตัว ปรับกลยุทธ์เพื่อสู้กับทีมที่ได้เปรียบเรื่องรูปร่างมาก ๆ แบบโปแลนด์ มันจะให้บทเรียนหรือว่าให้แนวทางอะไรที่น่าสนใจกับทีมอื่น ๆ หรือแม้แต่วงการกีฬาบ้านเราเองในการพัฒนาเพื่อรับมือกับความท้าทายแบบนี้ในอนาคตได้บ้างค่ะ
ถ้าคุณชอบพอดแคสต์เราสองคนแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป และช่วยกดไลค์กดแชร์ หรือเมนต์มาเป็นกำลังใจให้เราด้วยขอบคุณค่ะ